อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีดุอามาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับ วันสำคัญของศาสนาเรานะคะ คือศาสนาอิสลาม ซึ่งดุอานี้เราจะใช้ในวัน อีดนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆฟังคุณครูก่อนนะ ตะกอบบัลัลลอฮู
ตะกอบบัลัลลอฮู
มินนาวะมินกุม
มินนาวะมินกุม
โอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์
ทรงตอบรับการงาน
ทรงตอบรับการงาน
ของเรา
ของเรา
และของท่านด้วย
และของท่านด้วย
อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตะกอบบัลัลลอฮู
ตะกอบบัลัลลอฮู
มินนาวะมินกุม
มินนาวะมินกุม
โอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์
ทรงตอบรับการงาน
ทรงตอบรับการงาน
ของเรา
ของเรา
และของท่านด้วย
และของท่านด้วย
คุณครูฝากเด็กๆท่องดุอาบทนี้ด้วยนะคะ เพราะดุอาบทนี้เราจะใช้ในวันอีดนะคะ เด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์